สามสามสี่สามสี่สามสี่โอ้โหห้าแต้มอย่าบอกนะโอ้โหดีมันสองกงสามสี่หนึ่งสองสามสี่มาอะไรก็ได้มา โอ้โหลดแต้มกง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  โอ้โห แต้มเดียวครับเพื่อนๆฮะ โอ้โหเสียดายว่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อบักหำ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มีทุนมาหนึ่งร้อยนะครับผมค่อนข้างน้อยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะทำกำไรกันได้หรือเปล่านะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคมานะครับอยู่กันที่ห้องนี้แล้วกันไปเข้าไพ่สามตัดหนึ่งนะครับมาดูว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ อ่าไป วันนี้จะเล่นสักสามเปิดแล้วกันนะครับสำหรับทุนหนึ่งร้อย นะครับจะลองเล่นสักสามเปิดนะฮะ เปิดแบบเทหน้าตักหมดเลย นะครับผมนะลองดูลองดูนะครับผม มาดูว่าหนึ่งร้อยของเราจะทำกำไรกันได้ไหมสำหรับวันนี้นะครับได้ไม่ได้ก็จะลงให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะมาเปิดแรกครับไปที่สีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับผมมาขอให้บวกนะ ขอให้บวกนะครับในไม้นี้นะครับผมนะจะได้ไปในไม้ต่อไปด้วยนะครับผมมานะครับผม ขอสวยๆไปนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากดูเทคนิคอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมหรือกลับไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับผมค่อนข้างที่จะครบเลยนะมีหลายเทคนิคนะครับผมลองไปเปิดดูแล้วกันมาเปิดนี้ขอสวยๆหมวยจ้าหมวยจ้า หน้าแปดมาสวยแล้ว โอ้โหป๊อกแปด เรียบร้อยครับผมเปิดแรกนะครับบวกมาแล้วนะฮะสวยงามนะครับผม เออต้องแบบนี้นะครับผม ได้มาแล้วหนึ่งเท่าตัวของเงินทุนนะครับตอนนี้ลาบเทอร์ทวีแกน ตันตันตันเพลงเฮียอะไรวะเนี่ยไปครับ เอาเอาเดี๋ยวโอเคยอดเงินมาแล้วไปต่อที่สีน้ำเงินนะครับ จะเป็นเปิดที่สองนะสำหรับไม้นี้นะครับ เป็นเปิดที่สองนะฮะ
Okay.
มาขอสวยๆนะหมวยฮะ ขอเน้นที่สีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะครับสำหรับห้องนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะมาที่มังกรนะ นะครับผมน่าจะมาเฮ้ยผมโก้ดิ เอ้ยก้าวทำงานไว้เรียบร้อยครับสวยดี โคตรแจ่มเลยนะครับผมทีเด็ดนะฮะป๊อกเก้าไปดิตอนนี้บวกมาแล้วครับสี่ร้อยนะฮะ นี่ด้วยทุนแค่หนึ่งร้อยแค่นั้นนะ ด้วยทุนแค่หนึ่งร้อยแค่นั้นนะ โอ้โหสี่ร้อยเอาวะนะครับไปต่อนะครับผมไปที่สีน้ำเงินอย่างที่บอกนะผมเล่นสามเปิดแล้วกัน ขอบวกสวยๆสามเปิดมา มา อย่าให้พี่ผิดหวังเด็ดขาดนะครับตอนนี้ได้มาแล้วสองไม้นะขออีกไม้เลย ขออีกไม้เลย มาดิ มาดิ สามสามสี่สามสี่สามสี่โอ้โหห้าแต้มอย่าบอกนะโอ้โหดีมันสองกงสามสี่หนึ่งสองสามสี่มาอะไรก็ได้มา โอ้โหลดแต้มกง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  โอ้โห แต้มเดียวครับเพื่อนๆนะ โอ้โหเสียดายว่ะ
รู้ว่าไม่มีหวัง ที่จะรั้งให้เธอกลับมา
เอ้ยไม่น่าเลยนะครับ ถ้าหยุดตั้งแต่สองเปิดเมื่อกี้ก็พอแล้ว โอ้โหแสดงว่ากำไรทุนหนึ่งร้อยของเราวันนี้ถือว่า ล้มเหลวนะเหลือสามบาทนะครับไม่เป็นไรนะมันทุนแค่นี้เองนะครับผมวันนี้ไปไม่สุดนะครับผมได้แค่สองไม้นะครับผมส่วนไม้ที่สามแตกนะครับผมอลองคิดกลับกันว่าถ้าเราไม่ได้เล่นแบบเทหน้าตักนะครับถ้าเราค่อยๆเล่นไปนะค่อยๆเดินเงินค่อยๆทบอาจจะได้กำไรอ่านะครับผมอาจจะได้ถอนนะ นะครับโอกาสถอนก็จะมากขึ้นกว่านี้นะครับผมอ่ะนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมดูให้เป็นความบันเทิงนะครับอย่าเอาไปทำตามนะฮะหรืออยากใครอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์แล้วกัน นะครับผมแล้วเจอกันนะครับในกลุ่มนะนะฮะโอ้โหวันนี้แตกนะครับผมหลังจากบวกมาหลายๆวันนะครับวันนี้แตก นะฮะดีมันแตกทุนไม่เยอะนะครับแตกด้วยทุนหนึ่งร้อยแค่นั้นนะถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้แล้วกัน <laughs> นะครับอ้าวใครอยากดูคลิปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมในพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆสวัสดีครับ